โควิดที่ผ่านมาเนี่ยพี่เชื่อว่านักดนตรีเนี่ยทุกคนน่าจะรับรู้แล้วแหละเพราะว่าจากบทเรียนที่ผ่านมามันทำให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ควรประมาทในการที่จะมีขารายได้จากดนตรีเพียงขาเดียวนักดนตรีในเมืองไทยเนี่ยควรจะมีขารายได้ 2-3 ขาอย่างต่ำอาชีพดนตรีครับในเมืองไทยเนี่ยพี่พบว่ามันไปหวังสร้างรายได้อย่างถาวรเลย ไม่ได้คุณจะได้แค่ความปลื้มปิติเวลาที่ผลงานคุณออกไปแล้วมีคนชอบมันอาจจะเอาไปทำต่อยอดรายได้ก็ตามแต่ว่าด้วยความไม่ประมาทพี่เชื่อว่าต้องมีขารายได้มารองรับเพิ่มสำรองไว้ครับ สวัสดีครับโป้ โยคี เพลย์บอยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงในการเตรียมตัว ในการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเรานะฮะที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ Yokee Playboy Reborn Concert นะครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ตอนแรก 24 ปีพอเราเจอโควิดกลายเป็น 25 ปีแล้ว นะครับแล้วก็ยังมาโดนอีกรอบหนึ่งคือเลื่อนอีก ด้วยสภาวะตอนนี้ที่มันมีคลัสเตอร์หลายที่แล้วก็จำนวนคนผู้ป่วยติดเชื้อมันเยอะขึ้นทำให้เราตัดสินใจว่าต้องเลื่อน ครั้งแรกเราจะจัดในเดือนมีนาคมของปีที่แล้วก็ปรากฏว่าอีก 2 อาทิตย์กำลังจะเล่นแล้วเนี่ยก็เหมือนฟ้าผ่าคือเรามีความจำเป็นต้องเลื่อนเพราะว่ามันเกิดโควิดขึ้นครั้งแรกนะครับขึ้นครั้งแรกอันนั้นเราก็โอเคเราก็เข้าใจว่ามันเป็นความปลอดภัยของโดยส่วนรวมนะครับเนื่องจากว่าโชว์ทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกหมดเลยผมก็ลองทำอะไรสนุกๆดูคือเป็นคุณครูสอนศิลปะใช้พื้นที่ในร้านเนี่ยครับสอนศิลปะเด็กเล็กนะครับแล้วก็สอนกีตาร์สอนดนตรีให้กับเด็กอีกคนหนึ่งครับ โควิดคราวที่แล้วที่ผ่านมาพี่เห็นน้องๆนักดนตรีหลายคนแบบถอดใจเยอะไม่ใช่แค่นักดนตรีนะครับงานที่เกี่ยวข้องทั้งงานอีเวนต์พวกทำ organize พวกทำแสงสีเสียงเปลี่ยนงานกันไปเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นนักดนตรีที่ยังอยู่นะตอนนี้พี่เชื่อว่าทุกคนเตรียมพร้อมไว้แล้วถ้าโควิดมันไปก็คงได้จัดผมก็มีเสียหายบ้างแต่คงไม่เท่ากับทุกคนนะฮะบางคนนี่ผมเชื่อว่าก็อาจจะหนัก มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งครับคือตั้งแต่เข้าวงการมาวงโยคี เพลย์บอยเนี่ย จริงๆแล้วพี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะต้องเป็นนักร้อง แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเสียงตัวเองเนี่ยเป็นเสียงของนักร้องก็เลยร้องไปตามความรู้สึกเฉยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เราเริ่มสงสัยแล้วว่าเราชอบดนตรีจริงหรือเปล่าก็เลยลองไปทำอย่างอื่นดูแล้วเราก็พบว่า เราคิดว่าดนตรีเนี่ยคือสิ่งที่ใครสักคนหนึ่งเขาขีดให้พี่มาเป็นอย่างเงี้ยและโอกาสอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับทุกคน พี่ก็เลยพบว่าไม่ควรทิ้งมัน คือพี่ไม่คิดว่าเพลงของ Yokee Playboy จะเข้าไปพัวพันกับชีวิตคนได้เยอะขนาดนี้เลย Yokee Playboy เป็นวงที่ทำงานมา นาน ระดับหนึ่งเลยคือมันนานเท่ากับ ชีวิตวัยรุ่นคนหนึ่งเลยแหละพี่พบว่าณช่วงเวลานี้ Yokee Playboy ควรจะเป็นอะไรที่อิสระ ที่สามารถร่วมงานได้กับทุกคนไม่ติด เรื่องค่ายไม่ติดเรื่องอะไรทั้งสิ้นพี่ก็เลยคิดว่าพี่อยากมาทำเป็นอิสระมากกว่า นะครับแล้วก็สามารถตัดสินใจทิศทางของวงได้โดยที่ไม่ต้อง รู้สึกว่าเป็นบุญคุณกับใครไม่ต้องรู้สึกว่าต้องมีการประชุมกับคนอื่นในการเลือกแนวทางเดินของวง คิดว่าตัดสินใจถูกครับ เวลาที่มันเกิดโควิดคือทุกคนแย่หมดบางคนตะเกียกตะกายพอแย่แล้วเหมือนกับคนกำลังจะจมน้ำก็ไปคว้าอะไรใหญ่เลยถีบคนนั้นลงไปจะอะไรเงี้ยซึ่ง สุดท้ายแล้วเขาก็จะรู้ว่ามัน ใจเขามันจะโหว่ฮะมันจะแหว่งแต่สิ่งที่มันเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีความสุขความสุขคือการที่ไม่ใช่เรามีความสุขคนเดียวนะฮะความสุขคือมันคือการมองเห็นคนอื่นมีความสุขได้ด้วยถ้าคุณเรียนรู้ที่จะมองเห็นคนรอบข้างคุณมีความสุขแล้วคุณมีความสุขไปกับมันผมว่าอันนี้ยั่งยืน